โอเคนะครับผมตอนนี้เราอยู่กับ Anime Saga เกมที่เพิ่งเปิดมาใหม่ วันนี้ผมจะมาจัด tier list เกม Anime Saga นะครับผมก็จะมีแบบ D C B A S นะครับผม ก็อันนี้ทุกอย่างเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมหมดเลย ถ้าใครคิดไม่เหมือนกันหรือคิดต่างก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปละกันนะครับผมโอเคนะผมมาเริ่มจากโกฮังนะครับโกฮังเนี่ยผม ให้ S ครับรีเจนที่เก่งที่สุดครับ คือรีเจนเนี่ยไอตัวเนี้ยผมว่าเก่งสุดแล้ว มันเป็นตัวละครที่แบบ คือใช้ skill แล้วมันไม่โดนขัด คือดีดีครับ โซโล เอาไป B คือตัวไอตัวเนี้ย มันค่อนข้างจะแบบไม่ค่อยได้มีประโยชน์เลยขนาดนั้นผมเอาไปลงตอนแรกก็ไม่มีประโยชน์เป็นตัวสำหรับมือใหม่อ่ะผมว่ามือใหม่เล่นได้เว้ยแต่ตอนนี้มันแบบมันไม่ได้แล้วไง คาตาคุริครับคาตาคุริผมให้ A แล้วกัน ถึง damage มันจะเบานะครับถึง damage คาตาคุริมันจะเบานะครับ แต่มันตีทั้งวงนะครับ แล้วก็ดูดคนมาได้ทำให้มันโกงระดับหนึ่งนะครับผม อิโนสุเกะ อิโนสุเกะผมให้ A ครับ อิโนสุเกะอะให้ A ที่เหนือกว่าคาตาคุริอะ เพนเอาไป B <laughs> คือบางคนอะบอกว่ามันเก่งนะเว้ยแต่แบบคือกูงงว่ามันเก่งยังไงวะมันไม่ค่อยมีประโยชน์เว้ยเอาไป A ที่เหนือกว่าโซโลแล้วกันโอ้โหครับไอพวกเคียเนี่ยไปหมดเลยครับดี แต่มันจะมีตัวบางตัวที่เป็นมือใหม่นะ เนี่ยแต่มือใหม่เล่นได้ครับ มือใหม่เล่นได้ มือใหม่เล่นตัวบางตัวนี้ได้ โดมาครับ โดมาเนี่ยเอาไป A แล้วกันนะ มีดีแค่ damage ครับ ดีแค่ damage มีดีแค่ damage skill evo เนี่ยมันไม่แรงเท่าไหร่นะครับ skill evo ไม่ค่อยแรงแล้วก็ skill เนี่ยมันไม่ค่อยทำอะไรได้เท่าไหร่ซันซอแมนเอาไป S ครับ S S เลย ตัด ติดเลือด ไม่ใช่ติดเลือดมันติดอะไรอย่างหนึ่งนะครับแล้วแม่ง evo อ่ะตอนแม่ง evo คือแบบสุดจริง คือสุดจริงไอ้เหี้ยน่าตัวละครที่อย่างเก่งอ่ะ เก่งสัตว์เลย กูใช้ยังงงเลยเฮ้ย เชื่อพ่อมึงเก่งจังวะ แต่คนบางคนผมว่าแม่งกากกากสุดใน mythic นะครับ ผมงงเอ้ยผมก็ใช้ดูมันก็เก่งมากเลยนึกว่ามันจะกากยังไงวะ ต่อไปครับโอคารุนครับโอคารุนเนี่ย S ครับ S ยังไม่เหนือกว่าซินซอแมนอะ แต่เป็นตัวละครที่โกงนะครับ เป็นตัวละครที่โกงมากเลยนะครับ คือใช้ก็โกงนะผ่านได้แบบหลายด่านมากเลยนะ คือไปลง raid ไปลง infinity ก็ตึงนะครับผม ฟรีเลนครับฟรีเลนเนี่ยผมบอกก่อนว่าฟรีเลนเนี่ย ผมว่ามันเล่นเดี่ยวไม่ได้นะเว้ย มันออกคล้ายๆ carry นะครับ คือถ้าแบบโดนล้วงก็คือแม่งแบบ ก็คือโดนล้วงแบบมันจะใช้ skill เหี้ยไม่ได้แล้ว คือถ้าโดนล้วงมันจะใช้ skill เหี้ยไม่ได้ละ มันจะดีต่อเมื่อเล่นกับเพื่อนครับ เพราะเพื่อนจะแทงให้ แล้วเราแบบใช้ skill รัวๆเพราะมันเป็นตัวสายระยะไกล ผมให้ A ที่เก่งที่สุดแล้วกันนะครับผม มันยังไม่ขนาดนั้นน่ะ ซีดครับ ผมให้เหนือเซนซอแมนให้ mythic ที่เก่งที่สุดแล้วกันนะ เอาให้เหนือเซนซอแมนเพราะว่าซิดเนี่ยมันมี skill คือว่าชื่อว่า I am Atomic นั่นคือ skill ที่แรงที่สุดใน mythic นั่นคือ skill ที่แรงที่สุดใน mythic แล้วตัวละครเนี่ยค่อนข้างจะครบเครื่องนะครับ damage heal เลือดครบเครื่องนะครับตัวนี้คือเก่งที่สุดใน mythic ได้เฮียโกงสัสๆอ่ะ เนซุโกะครับเนซุโกะผมให้ C นะครับเอาไปเล่นกับผู้เล่นเอาไปเล่นใหม่ได้อยู่นะ อันนี้ให้ B แล้วกันนะ ซาสึเกะเนี่ยโหมือใหม่ดีมากตอนคือผมใช้นะเว้ยซาสึเกะอ่ะมือใหม่ดีดีมากๆคือผมใช้อ่ะมันแบบเป็นตัวละครที่แบบแบกมือใหม่ได้ดีดีดีมากๆอ่ะ อุซบครับขาย carry ไปดีแม่งเลยไอสัตว์ เอาไปดีแม่งเลย เอา วิต้าครับ B ครับ เอ้ยมันเหลืออีกเลมมันเหลือตัวอีกตัวหนึ่งใช่ไหมเลมใช่ไหมแป๊บนึงเดี๋ยวผมขอเพิ่มแป๊บนึง โอเคเพิ่มมาเรียบร้อย เลมนะครับเลมตัวละครเนี่ย คือ มันเก่งสุดในเกมอ่ะเป็นตัวรับตอนนี้เป็นตัวรับตัวเดียวของเกมนะครับ ตอนนี้อัปเดต0นะตอนนี้คืออัปเดต0นะตัวรับตัวเดียวของเกมนะครับเนี่ยนะ ตัวละครมันแบบเก่งอะไอ้เหี้ยมันแบกได้แบบ คือมันเก่งสุดในเกมอะว่าง่ายๆนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ tier list Anime Saga ของผมนะครับผมก็เป็นประมาณนี้นะอาจจะมีตัวหัวหายบ้างนะเพราะว่ามันโดนลิขสิทธิ์นะ เดี๋ยวมันก็ค่อยๆเกมมันค่อยๆแก้ไปตอนนี้ผมก็ค่อนข้างติด Anime Saga นะครับผม โอเคเอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ